YG แถลงด่วน หลังแสดงคอนอยู่ดีๆ เจนนี่เดินลงจากเวทีไปเลย หลังสร้างความตกอกตกใจให้แฟนชาวบลิงค์ไม่น้อย หลังสี่สาว จีซู ลิซ่า โรเซ่ และเจนนี่ ซึ่งกำลังแสดงบนเวทีคอนเสิร์ต Born Pink World Tour ที่เมลเบิร์น ออสเตรเลีย แต่เจนนี่กลับหยุดโชว์ไปดื้อๆ และเดินหายเข้าไปหลังเวทีทันที ท่ามกลางความสงสัยของแฟนๆ ทั่วโลกว่าเกิดอะไรขึ้น ล่าสุด YG Entertainment ต้นสังกัดของ Blackpink ออกมาแถลงการณ์ถึงเรื่องนี้ว่าเกิดจากปัญหาสุขภาพ เนื่องจากเจนนี่มีการป่วยค่อนข้างมาก จึงมีการให้น้ำเกลือและฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำ การฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำ คือวิธีการรักษาสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการผลการรักษาอย่างรวดเร็วทันท่วงที หรือในกรณีฉุกเฉิน เจนนี่แสดงความตั้งใจที่จะแสดงจนจบ แต่เธอได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ในที่เกิดเหตุ และดำเนินมาตรการทันทีเพื่อพักผ่อนให้เพียงพอและอาการดีขึ้น เจนนี่บอกกับแฟนๆ ของเธอว่า เธอจะหายไวๆ ด้วยความเสียใจที่เธอไม่สามารถอยู่กับพวกเขาจนจบได้